มาเดินคลองถมนะครับ ตอนนี้อยู่ที่เจริญกรุงซอย 15 นะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นพวกเสื้อผ้ามือสองนะครับ ของมือสองเยอะนะครับ คลองถมนะครับ ให้ดูตรงนี้นะครับ ตุ๊กตาน่ารักน่ารักเยอะเลยนะครับ ชอบที่สุดคือชินจังนะครับ กับโดเรมอนนะครับ ให้ดูมุมนี้นะครับ เขาแย่งกันซื้อเลย ขายตุ๊กตาลาบูบูนะครับ ตอนนี้เป็นกระแสนะครับ ราคาตั้งแต่หลักร้อยนะครับ จนไปถึงหลักพันนะครับ หลักหมื่นก็มีนะครับ แล้วแต่คอลเลกชันนะครับ ผมเข้าไปไม่ได้นะครับ คนเยอะนะครับ
พี่เมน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  หมวกเท่าไหร่
เห็นแล้วเห็นโดเรมอนตัวใหญ่นะครับ น่ารักมากเลยโดเรมอนนะครับ มีแล้วนะครับที่บ้านซื้อไปแล้วตัวหนึ่ง ซื้อไป500กว่าบาทนะครับ ตรงนี้ก็เป็นตุ๊กตาหุ่นยนต์นะครับ ตรงนี้ก็ขายตัวละ150นะครับ300 200ก็มีแล้วก็80บาทก็มีนะครับ ฝั่งนี้เป็นคลองถมโซนใหม่นะครับ ก็มีคนมาขายเยอะเหมือนกันโซนนี้นะครับ มีร้านอาหารก็มีหลายร้านนะครับ ก็จะมีรถขายอาหารนะครับ หลายคันเหมือนกันนะครับ มาจอดตรงนี้นะครับ เป็นคลองถมโซนใหม่นะครับโซนนี้ ตรงนี้นะครับเสื้อยืดเป็นของมือหนึ่งนะครับ ราคาก็ตัวละ100นะครับ เป็นราคามาตรฐานนะครับ ราคานี้ เลี้ยวซ้ายจะไปคลองถมเซ็นเตอร์นะครับ ตรงนี้ ถ้าตรงไปก็จะออกไปถนนวรจักรนะครับ ตรงนี้ตุ๊กตาเป็นกองเลยนะครับ ตรงนี้ ขายราคาประมาณตัวละ40นะครับ เล็กหน่อยก็30นะครับ โดเรมอนนะครับโดเรมอนตัวเล็กๆนะครับ ตัวละ40 บาทนะครับ มีหลายแบบนะครับ นี่โดเรมอนอีกแบบหนึ่ง อันนี้ก็40 บาทเหมือนกัน อันนี้เป็นไขลานนะครับโดเรมอนไขลานตัวละ30 บาท ซอยนี้คนเยอะนะครับเดินค่อนข้างยากแล้วตอนนี้ ตุ๊กตาก็เยอะแยะมากมายนะครับ ใครที่สนใจนะครับก็มาเดินนะครับ ตลาดตรงนี้จะเปิดทุกวันเสาร์นะครับ ตั้งแต่5 โมงครึ่งนะครับจนไปถึงเกือบเที่ยงคืนนะครับ
มีข้าวผัดข้าวกะเพราข้าวไข่เจียวคะน้าหมูกรอบได้นะคะ
ร้านข้างหน้านะครับขายตุ๊กตาลาบูบูนะครับตรงนี้ ราคาก็ตั้งแต่หลักร้อยนะครับ จนไปถึงหลักพันนะครับ หลักหมื่นก็มีนะครับ ตรงนี้น่าจะเป็นอีกคอลเลกชันหนึ่งนะครับ ส่วนมาอีกร้านหนึ่งนะครับร้านนี้ก็เหมือนกัน ผมไม่ได้เข้าไปเลือกนะครับเพราะว่าคนเยอะนะครับ ราคาผมสำรวจดูนะครับตั้งแต่300 บาทนะครับ จนไปถึงหลักพันนะครับ ก็เอาบรรยากาศนะครับคลองถมตอนค่ำนะครับ วันเสาร์นะครับ มาให้เพื่อนๆ FC ทุกท่านได้ชมนะครับ